นี่มิตซูพระนครสาขาสายไหมสวัสดีค่ะ คลิปนี้ EP ที่ สิบแปด นะคะ เหมือนเดิม คลิปนี้แอนนี่ก็ยังอยู่กับพี่ Xpander Gt ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันนี้มารีวิวในธีมสีดำคือเป็นสียอดฮิตตลอดกาลจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนพาคุณผู้ชมดูรอบๆคันภายนอกกันก่อนละกันเนาะอ่ะแอนนี่จะเริ่มต้นที่ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้า request ว่าขอไม่ติดโลโก้ฝากระโปรงหน้าอ่ะแอนนี่จัดให้นะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะแอนนี่ก็ยังคงให้เป็นแบบ Super แอล อี ดี เหมือนเดิมเหมือนกันกับทุกคนเลยนะคะอ่ะในส่วนของชุดแต่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตทรง Nexter นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟ daylight สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงที่แบบว่าลูกค้าติดตั้งกันเยอะมากอ่ะให้ดูความสวยงามของเขานะเออทรงนี้คือ number one เลยนะ ลูกค้าแอนที่ติดติดมานี่สิบสิบกว่าคันนี่ก็คือจะเป็นทรงนี้เลยนะคะอ่ะต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ Xpander นะคะอ่าฟิล์มก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนาโนรับประกัน สิบ ปีนะคะ อันนี้เป็นของ Ultimate นะคะ ตัวนี้ก็คือมืดนอกสว่างในคุณผู้ชม ไม่ต้องกังวลว่าดิฉันจะมองไม่เห็นเวลาขับรถกลางคืนนะคะ เอออ่ะต่อมานำเสนอในส่วนของเบ้าครอบมือเปิดตัวนี้เป็นเบ้าแบบใหม่ที่แอนนี่ไปสืบเสาะค้นหามาให้คุณลูกค้าสวยงามพระรามแปดพระรามเก้าไหมล่ะ เออ เป็นไงล่ะ รับรองไม่เป็นรอยแน่นอนจากคุณผู้ชม สวยงามนะ อืม อ่ะ ต่อมาเพิ่มเติมในส่วนของฝาครอบถังน้ำมัน Xpander ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะ เอาจริงๆนะคุณผู้ชม เขามีลายนะ เขามีลายแบบเป็นแบบรังผึ้งเลยอะ่ะ เออ จริงๆ ถ้าคุณผู้ชมดูจริงๆ ถ้าดูจากตรงนี้มันอาจจะไม่เห็นลวดลายของเขาเนาะ แต่ว่าสวยค่ะ สวยแน่นอน แอนนี่คัดสรรให้ลูกค้าพิเศษแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ มาดูในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังของเขานี่เป็นไง เป็นทรงสเกิร์ต Nexter นะคะ ท่อคู่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ คือฮิตตลอดกาลก็คือที่แอนรีวิวมาคุณผู้ชม สังเกตได้เลยว่าชุดแต่งสเกิร์ตทรง Nexter ท่อคู่สี่เหลี่ยมแบบนี้มา number one เพราะเขาสวยงามจริงๆนะคะ คันนี้ก็คือติดตั้งในส่วนของอ่าเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดเด้อ คันนี้มีฝาท้ายไฟฟ้า สาม step บวกพิเศษอีก หนึ่ง step ให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันนะคะแอนนี่เชื่อแล้วแหละว่าคุณผู้ชมรู้ว่า สาม step คืออะไรและ step ที่ สี่ อยู่ตรงไหนเนาะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนที่สองกันเลยนะคะว่าคันนี้ข้างในเขาติดพรมสีอะไร ไม่ต้องพูดเยอะเพราะทุกคุณผู้ชมรู้แล้วหรอว่า คุณแอนนี่ก็เจอหน้าจอการไงพรมไงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถูกต้อง ในส่วนของด้านในนะคะแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของจอเพดานกลาง Android ขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ ที่มาพร้อมกับไฟ backlight ถนอมดวงตานะคะ ตรงนี้เขามีไฟให้นะ แต่ว่าแอนนี่ปิดไว้นะกลัวแบบแสบตา อ่ะเขาจะมีไฟอย่างนี้ แต่ด้วยความที่แบบว่าอยากถ้าลูกค้าอยากถนอมสายตานะ ติดตรงนี้จะดีกว่าค่ะ <laughs> ในส่วนของ scuff plate แอล อี ดี แอนนี่ให้เหมือนกันทุกคันนะคะ ก็คือเป็น scuff plate แบบ แอล อี ดี แบบชั้นหนึ่งเนาะอันนี้ เออให้ทั้งหมด สี่จุดสี่ ตำแหน่งนะคะ ในส่วนของพรมนะคะ ตอนนี้ลูกค้า request มาเป็นพรม ห้า ดี สีดำด้ายดำนะคะ เออดูพรีเมียมเหมือนกันนะ เออไปต่อไปเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันค่ะ นี่จะมารีวิวในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าเราจะเริ่มต้นที่ที่อะไรรู้ปะรู้แน่นอนแหละนี่คือกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็คือแบบสวยนะแอนว่ามันมันไม่เกะกะเออทำมาเหมือนเดียวกับปาเจโร่สปอร์ตเลยนะคะ อ่ะในส่วนของจอด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ส่วนฟังก์ชันต่างๆ แอนนี่เชื่อว่าคุณผู้ชมรู้แล้วแหละว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะต่อมาในส่วนของไฟสองเท้าคู่หน้าคือขาดไม่ได้เลย อันนี้ก็ให้ทุกคันเหมือนกันนะคะอ่ะพรม ห้า ดี สีดำด้ายดำแบบนี้สวยงามพระรามแปดพระรามเก้าไปเลยจ้า มาค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทดสอบฝาท้ายไฟฟ้า สี่ step กันนะคะ ที่แน่ๆก็คือแกล้งแหย่แฟนนิดนึง มาเริ่มที่การกดจากรีโมทนะคะ ตอนนี้คือกดสามครั้งนะคะคุณผู้ชม อ่าเขาก็จะค่อยๆ slow ride ขึ้นสวยงามเหมือนกุลสตรีผ้าพับไว้นะจ๊ะ อ่าส่วนปิดปิดจากรีโมทกดสามครั้งเหมือนเดิมนะคะ อ่ะเขาก็จะปิดประมาณนี้นะคะ อ่ะต่อมา step ที่สองก็คือ กดจากฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แค่เพียงคุณสัมผัส เออ ที่รัก อยากได้อยากให้ยกของจากข้างหลังให้หน่อยอ่ะมันหนักนะ ตรงนี้เลยนะเธอตรงนี้เลยนะ เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ นะคะที่รักเอาตรงนี้ด้วยที่รักตรงนี้ด้วยที่รัก เป็นไงเป็นไงหนีบแม่งเลยหมั่นไส้เมื่อคืน เมื่อคืนแอบคุยกับกิ๊ก เนี่ย อันนี้คือระบบกันหนีบนะคะอ่ะอย่างที่แอนนี่บอกก็คือว่ารถฝารถคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าที่แอนนี่ติดตั้งให้ก็คือเขาจะมีระบบ safety นะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณภรรยาแกล้งสามีอย่างนี้นะคะ อย่าหลบ อย่างที่แอนนี่บอก อย่าหลบ คุณยืนไปเลยอะอย่ากดอยากทำอะไรทำไปเลย แค่นี้ ฝาท้ายของเขาก็จะทำงานปกตินะคะ อ่ะเขาจะค้างเขาจะค้างอย่างนี้ไม่เป็นไร อ่ะเราปิดได้เลยนะคะ step ต่อมาก็คือการเตะ kick sensor นะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้เป็นการเตะ kick sensor นะคะ รีโมทต้องอยู่กับตัวนะ kick sensor นะคะอ่ะปิด อ่ะ นี่คือเตะคลิกเซนเซอร์เป็น step ที่สามโอ้ยเหนื่อยอ่ะที่รัก step ที่สี่ทำไงอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะที่รักที่รักช่วยหน่อยเร็วร้อนหน่อย ที่รักอยู่ตรงไหน step ที่สี่อยู่ตรงนี้ค่ะที่รักที่รักอยู่นี่ มันต้องอยู่คอนโซลสิคะที่รัก ที่รักเปิดเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ คือแบบว่าสามีไม่เคยมีรถ สามีไม่เคยมีรถ จุดที่สี่อยู่นี่สามี สามีแอปเบลเก่งมากเลยอ่ะเอออากดเลยค่ะ
นั่น
แล้วคุณก็จะใช้ฉันไปขนของใช่ไหม
มาด้านหลัง
ให้ใช้ไปขนของอีก
ใช่
คือคุณจะให้ฉันเดินไปกดตรงนั้นอีกใช่ไหมเพื่อปิด อ่ะก็ได้ก็ได้อ่ะ อ่ะปิด นี่คือจุดที่สี่นะคะ จะอยู่ที่ตรงคอนโซลด้านหน้าขวามือคนขับนะคะ รู้สึกหมั่นไส้มากเลย มองหน้ามองตาถี่ๆด้วย <laughs> อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ราคาเต็มๆนะคะ ลูกค้าไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ ง่ายๆ อยากได้รถแบบนี้นะ โทรมาปรึกษาแอนนี่ ไลน์มาก็ได้ หรือช่องทางไหนก็ได้นะคะ อยากได้แบบนี้ขอแค่บอก หรือ อยากได้กระจังหน้าเอาผาด ผมอยากได้กระจังหน้าเอาผาดแต่ว่าผมอยากได้แบบเนี้ย เงื่อนไขเป็นไปตามที่แอนนี่กำหนดนิดนึงอะขอแค่คุณทักมา ลูกค้า request มาว่าอยากได้แบบไหนแอนนี่จัดให้แน่นอนนะคะอะเพราะฉะนั้น อย่าเหมือนเดิม ช่อง YouTube ของแอนนี่ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ช่อง Facebook เนาะอาเพจ Facebook ของแอน แล้วก็ ไลน์ แอดเบอร์โทรเดี๋ยวแอนขึ้นให้ตรงรายละเอียดหน้าจอนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมมาก ๆ นะคะ ที่สละเวลามาชมแอนนี่วันนี้นะคะ วันนี้อาจจะเล่นหน่อยนิดนึงเนาะพอดี <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ